สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Nunew Crazy Car ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกสูตรล้างแคร้งนะครับผม ของเครื่องนะครับผมหลายๆรุ่นนะครับ ที่ข้างในมันครับ จะเป็นคราบฝังแน่นครับ เป็นพวกสีน้ำตาล สีดำหรือว่ามันไหม้นะครับ อันนี้ผมจะมีวิธีการล้างนะครับผม จะใช้แค่สองอย่างนะครับ อุปกรณ์แล้วก็ ตัวน้ำยานะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแคร้งฝั่งคลัตช์ของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะล้างแคร้งตัวนี้ให้ใสกิ๊กเลยนะครับ จะใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม จดจำไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับผม อันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปล้างกันเลยนะครับ นี่นะครับจำเลขไว้นะครับสิบ สิบสี่ แปดนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับนี้ ข้างในนี้จะเป็นเลข วันสิบกับห้านะครับ โอเค เราไปล้างกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่ผมผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาไป จุ่มไปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่เลย นะครับ นี่เลย ทั่วๆเลยนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ชโลมไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้สักพัก แล้วก็ผมจะใช้ตัวแปรงนี่ครับ ขัดให้ทั่วๆเลยนะครับผม ขอตัวไปขัดก่อนนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราขัดไปประมาณ หนึ่งศตวรรษนะครับ เพราะว่า คราบของผมนี่ฝังแน่นมากนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเอาน้ำฉีดกันดูนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับความขาวนะครับตัวนี้นี่ นะครับ ความขาวมันเริ่มมาให้เห็นนะครับตัวนี้ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวลองให้ดู ครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ขึ้นไป เหม็นนิดนึงนะครับตอนนี้น้ำยา โอเค โอเคลองดูแข้งกันนะครับผม ของคัดครับ เห็นไหมครับความต่างนะครับ อันนี้ก็คือนะครับคราบของผมมันฝังแน่นมากๆนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ดูครับตรงขอบนี่ยังมีนะครับตรงมุมนี้นะครับ นี่ครับพวกนี้ยังมีอยู่นะครับผม เราก็ทำการล้างซ้ำเลยนะครับผมตรงนี้ ใครขยันมากก็สะอาดมากครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ